สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะ มาสอนโหลด เกม
เรียบร้อยดี
แกรี่มอสกันนะครับ วันนั้นเราไม่ได้โหลด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่เกมแกรี่มอสเพราะวันนั้นผมลืมนะครับ
กลับมาประจำที่เลยเนี่ย
นี่ เกมแกรี่มอส นี่เลยครับ ก่อนอื่นให้ เลื่อนไปที่ YouTube นะครับ YouTube นี่นะ
เธอหน้าหนูขาวปะ
แล้วก็ กดไปที่ อันนี้อันแรกเลย นี่นะครับ แล้วก็ เจอพวกนี้ เจอถ้าไม่น้องแล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
เหม็นจัง
รอก่อนมันอยู่ไกล
ทำไมเหม็นอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยล้างกูเนี่ยความจริง เหม็นเขียวเหม็นนักแร้มึงเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อะไรเนี่ย ฮะโรบอก
เธออึดอัดป่ะหนูถามจริง
ฮะอะไรเนี่ย
ขามึงใหญ่เท่าตัวกูอะน้อง เนี่ย
มาแล้วนะครับ
ขามึงข้างนึงเท่าตัวกูอีกข้างนึงเท่าตัวบอสอะ
นี่นะครับ นี่
ก็ไปดูกันได้นะเป็นเกมนี้ก็
โย นี่นะครับให้เข้าไปเลยนี่ เข้าไปเลยใต้ลิงก์นะครับ นี่ แล้วก็จะเจออย่างนี้นะครับ
เมื่อก่อนเพทูมีมาริโอนะกูชอบเล่น
เออ
นี่นะครับเข้าไปเลยนะครับเข้าไป
กูโคตรชอบเล่นเลย
แต่โทรทัศน์ใหญ่ๆเล่นไม่ค่อยดีอ่ะภาพมันแตก
เลย ครับ
มาริโอเออบ้าเลยแจ่ม
เข้าใจปะ
อ๋อมันไม่มีซีทีนี่ว่า
กดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไปเลย
ไม่มีทีคืออะไร
ไอ้นี่ไงแล้วกดจอมันไม่ได้ภาพมันไม่ได้มันภาพมันไม่ได้
จริงๆ กดเข้าไปตรงกลางนะครับ แล้วก็
เออภาพมันแตกใช่ปะ
ตรงนี้นะครับนี่
ภาพมันใหญ่จัดอ่ะ
แล้วก็ต้องดูข้างล่างนะครับนี่ติดตั้ง นะครับ
ไม่ได้บอกผม 40นิ้วมันเล่นไม่ได้ภาพมันแตก
แล้วก็ใกล้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ
ยี่35 นิ้วกี่บาทวะ
ก็ให้กด
อะไร
โทรทัศน์อ่ะ
ไปตรงนี้นะครับ
29นิ้ว 3,900เอง 2,900
นี่ นี่ครับ
แม่กูไปซื้อใครมาไม่รู้น่อง
นี่กดไปตรงนี้นะครับ
32 นิ้วจอแบนนะแต่เป็นของ
กดเข้าเล่นเลยนะครับ
ไม่ได้ทำซุงเป็นของอะไรวะชาร์ปไง
อืม
นี่ครับ
เออเขาขายแล้วให้แม่กูมา2,500 เอง
แล้วก็มันก็จะ ขึ้นรูปแกรี่มอนะครับ
เท่าจอที่พี่นุ๊กเสียวางอยู่ข้างล่างไม่ใช่จอใหญ่อะจอเล็กอะ
นี่นะครับ นี่
32 นิ้วอะก็ใหญ่อยู่นะ
นี่
เขาบอกว่าแม่เขาบอกว่าเขาเป็นร้านเกมแล้วเขาว่าเลิกพี่คนนี้เขาซื้อเขาก็ขาย
นี่นะครับ เข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ
ที่บางอาจารย์นั่นแหละ
นี่นะครับรอก่อนนะครับนี่
มึงเอาให้แม่กูปะล่ะกูสั่งแม่กูไว้
มาแล้ว แล้วก็มีปืนถ้าอยากจะได้ปืนกดตรงนี้นะครับ
มึงจะซื้อให้แม่มึงบ้างปะกูสั่งแม่กูไว้ถ้ามี วะไหนวะ
อันนี้ก็
นี่ว่า
นะ
แม่
ฮะอันนี้แฉลง
โอ้วาย
อันนี้ปืน แล้วน้อย แล้วเราสามารถฝึกคนได้ด้วยนะครับ
ถ้าของแม่กูเป็นรุ่นแบบตรงกลางมันจะเป็นถังอ่ะมันไม่ได้เป็น
นี่ครับตรงข้างบนนะครับคือออก
ถังกลมๆ
นี่เอ้ยทำไมคนมันจมดินอย่างนั้นน่ะ
รุ่นอะไรคือรุ่นชาร์ป
ตัวนี้นะครับ
ชาร์ป SHOP ชาร์ป
ยิงใกล้นะ
อืม
นี่ครับ ว่า เล่นได้ตามปกตินะครับ
อืมชาร์ป
นี่
ปุ้ง
อีนั่นวางแผนมันแน่นอนวะ
แล้วมันแต่มันทำไมมันเดินบนน้ำได้
เอารู้ว่านี่เป็นคนยังไง
นี่ครับ นี่ครับ เราจะไปขึ้นข้างบนกันดีกว่านะครับ นี่เราต้องเดินสำรวจกันก่อน ก็จะมีแค่นี้นะครับ นี่ก็ตึกธรรมดาตึกใหญ่ธรรมดานะครับนี่ ยิง
เนี่ยไอ้บอกผมเล่นกับจอ40 4K หมายความว่าอะไร
นี่นะครับ
4K
ฮะ
4K
คืออะไรวะ
ถ้าเราจะยิงให้กด
ก็ภาพ 4K เนี่ย
ถ้าเราจะยิงให้กด
4K 50 นิ้ว ภาพแตกมากครับทุกอย่าง
ก็เนี่ยเหมือนเราเนี่ย 4K
ไปไอ้รูปยิงนะครับถ้าเราจะกระโดดก็กด
ไง แต่ต้องเล่นกับจอใหญ่ไม่ได้ต้องเล่นกับจอเล็ก
รูปคนกระโดดนะครับ
มันเป็นระบบมันเล่นแค่ Full HD ทีวีแม่อะ
ๆเออได้เลยเนี่ย
แต่ถ้าทุกคนไม่รู้ว่า
ได้เนี่ย
ทีวีรุ่นเก่าๆอ่ะ
กดของตรงไหนนี่
ของแม่ได้เลยพี่
ตรงนี้นะครับนี่กด
เออ
ของเรามันต้องเพ3เพ4
ของเนี่ย นี่
อะไร
เฮ้ย
เอ้ยอะไรเอ้ยอ่ะอ่ะ
เหม็นมาก เหม็นกระป๋อง
นี่นะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ
ไอ้เหี้ยเอามาใส่หน้าผม เหม็นเขียว
เราก็มาสอนแค่นี้เนี่ย
เหม็นเหมือนแบบว่าเยี่ยวแล้วปลาควยไม่ได้สะบัด
ไป